เอาไม้หกอ่ะโอ้โห
แล้วแล้วแล้ว
แพง
แล้วผู้ใหญ่จะทำเอ่อทำอะไรเนี่ยทำ
อันนี้ซุ้มเนี่ยนี่นี่ไงผักนี่ไงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวเลื้อยขึ้น ต่อไปไม่ให้โดนแดดแล้ว
อ๋อ
ต่อไปไม่ให้โดนแดดนะ อันนี้ก็ขอบคุณ ท่านเกษตรจังหวัดเก่า เพื่อนกันมนตรี ก็ยังใช้ประโยชน์ได้นะก็ยังใช้ประโยชน์ได้มากันเพื่อนกันอะไรเราเดิน รองเท้าราคาคู่ละพันสองพันก็ยังไม่ต้องเสียดาย แต่ช้างกำนันไม่มากวนก็คงจะได้กินเรื่อยๆกำนันเวียพยากรณ์ว่าห้าปี กัน นะ เนี่ยต่อไปต่อไปไม้ช้างหม่นที่เราปลูกอ่ะ อันนี้เงาะ อ่ากลิ่นมันน่าจะสุกอยู่คงไหนเนี่ยลอง
พฤหัสพรุ่งนี้น่าจะสุก
จมูกเช้า จมูกเริ่มโครงการเลย มันเลยสูงมาก แต่เราไม่ได้ทำเสามันไง นะมาทางนี้มาทางนี้ สีขาวห่านฟ้า ที่เลี้ยงจริงๆมีหกตัวตอนนี้ ห่านฟ้าสีขาวห่านดินสีดำซื้อมาตัวละ
โอ้
แต่มันก็ไม่บินหนี มันก็ไว้ ถ้าบินหนีก็เป็นอาหารของชาวบ้านไป ปล่อยมัน
อันนี้มันบินไปไกล
เนี่ย ถ้าถ้าคิดจะทำสวน ต้องมีเลี้ยงหมูไว้แล้วเราก็ประหยัดสวน เนี่ย ถ้าถ้าคิดจะทำสวน ต้องมีเลี้ยงหมูไว้แล้วเราก็ประหยัดสวน
อ๋อมันสลัดสลัดทิ้งหมด
เดี๋ยวมันสลัดเอาแค่ สามลูกเราก็แย่แล้ว สามลูกมันก็อย่างนี้แล้วอ่า
ทดสอบความหนาพื้นรองเท้า
อ่า อันนี้มันอาจจะได้อานิสงส์น้ำที่เราลดผักด้วยมันก็เลยติดใหญ่ นะติด ง่ายกว่า แล้วสวยเหมือนกัน แล้วก็พอกัน